เอ้า คุณลุง สวัสดีค่ะ
อย่าเพิ่งเข้าใกล้ลุงนะ
สวัสดีค่ะกับสวัสดีพี่ FC คุณลุงคุณป้าแม่แม่ที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันเลยนะคะ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินทางสไตล์แอมช่องเดินป่าหน้าเป๊ะกันด้วยนะคะ ทุกคน วันนี้ก็เข้ามาในป่าเหมือนเดิมเช่นเคยเลยเนาะคะทุกคน ก็ตั้งใจว่าอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเป็นยังไงล่ะ <laughs> ลื่นเลยหนึ่งคุกวันนี้ตั้งใจว่าจะไปหาคุณลุงสมหมาย คุณลุงสมหมายเนี่ยเห็นว่าจะพาภรรยาออกมาหานะคะพี่ๆซึ่งคุณลุงนัดไว้ก็คือเป็นจุดที่คุณลุงเคยอยู่ตั้งแต่คุณลุงยังไม่ได้เป็นองครักษ์นู่นน่ะเนาะพี่ๆซึ่งตอนนี้ออมเดินมาถึงจุดหมายแล้วไม่ได้ถ่ายระหว่างทาง เพราะว่ามันก็คงไม่มีอะไรนะพี่ๆเนื้อหามันก็คงไม่มีอะไรออมอยากให้พี่ๆ FC ได้มาพูดคุยกับคุณลุงสมหมายได้มานั่งฟังได้มาเห็นภรรยาคุณลุงแล้วก็คุณลุงเนาะอยู่ด้วยกันมากกว่า ก็ระหว่างรอก็ถือโอกาสเปิดคลิปขึ้นมา สวัสดีแม่ๆก่อนเลย แล้วก็เช้านี้อากาศดีนิดนึงนะคะพี่ๆแต่ว่าไม่ค่อยสบายเนาะ <laughs> ไม่ค่อยสบาย แต่ก็เข้าป่าได้อยู่เนาะไม่ได้เกินเหตุ ก็ฝากพี่ FC ทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยเนาะแม่ๆลุงๆป้าๆทุกคนขอใช้พื้นที่ตรงนี้ชี้แจงอีกครั้งหนึ่งนะคะพี่ๆท่านไหนที่ยังไม่ได้รับของให้รีบแจ้งเลยนะคะ ตอนนี้มีออเดอร์ตีกลับประมาณ 12 กล่อง ซึ่ง 12 กล่องเนี่ยหนูติดต่อได้บ้าง เป็นแค่บางกล่องโทรกลับไป โทรไปแจ้งว่าออเดอร์ตกหล่นออเดอร์มันตีกลับมามันไม่ได้ตกหล่นหรอกมันตีกลับมาเดี๋ยวจะส่งไปให้ใหม่อะไรอย่างเงี้ยเนาะส่วนอีกประมาณ 5-6 กล่องติดต่อไม่ได้เลย ซึ่งพนักงานขนส่งก็ติดต่อไม่ได้ หนูก็ติดต่อไม่ได้ หนูไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรเนาะถ้าดูคลิปนี้อยู่ใครที่ยังไม่ได้รับของรบกวนติดต่อหนูเลยทันทีท้วงเลยทันทีนะคะ ว่าขาดตกบกพร่องอะไรเหลืออะไรที่หนูแพ็คตกหล่นไป เพราะว่าเดี๋ยวในส่วนที่เหลือหนูจะได้เอามาปล่อยให้ท่านอื่นเนาะในส่วนที่หนูเอาไว้สำรองการตกหล่นหนูจะได้ไปปล่อยให้ท่านอื่นเขาเพราะฉะนั้นแล้วใครดูคลิปนี้เนาะที่สั่งของเข้ามาแล้วยังไม่ได้ของทวงได้เลย ไม่ต้องเกรงใจใครได้อะไรขาดไปเกินไปแจ้งได้เลยนะคะ เกินไม่เป็นไรนะคะ รับไว้ได้เลย ส่วนขาดต้องรีบบอกหนูทันทีนะอย่าปล่อยผ่าน เดี๋ยวหนูจะทำการแพ็คตกหล่นไปให้นะคะทุกคนก่อนอื่นต้องขอโทษด้วยถ้าหากมีการแพ็คตกหล่นแพ็คเกินแพ็คขาดอะไรอย่างเงี้ยเนาะพี่ๆไม่ต้องเกรงใจว่าไม่ถือสาไม่หัวไม่ถือสาปล่อยอะไรเงี้ยไม่ต้องคิดงั้นนะทุกคนท้วงได้เลยทักมาเลยหนูอยากให้ PFC ได้รับของอย่างครบถ้วนเนาะPPFC โอนเงินมาแล้วก็ต้องได้ของครบตามจำนวน ถ้าหนูแพ็คขาดรีบแจ้งรีบบอกแล้วหนูแพ็คส่งไปให้นะคะ ไม่ต้องเกรงใจเนาะโอเค ก็ถือโอกาสนี้บอกพี่ FC เพราะว่าบางทีไม่ได้ไลฟ์ขึ้นบอกไม่ได้แจ้งทางอื่นเนาะเพราะส่วนใหญ่คนอื่นเขาก็จะดูคลิปกันมากกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะได้ไปหาพ่อปู่แล้วนะคะพี่ๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้ไปหาพ่อปู่ ก็เดี๋ยวชวนพี่ใหญ่กับพี่แสงเดือนไปเนาะเพราะว่าวันที่พ่อปู่นัดเนี่ยพี่แฟนเล็กไม่ว่างนะพี่ก็ไป ตอนนี้ได้ยินเสียงลุงสมหมายมาแล้วหรือเปล่า โอเคทุกคนเดี๋ยวหนูจะหาที่นั่งรอคุณลุงสมหมายอาจจะจุดกองไฟสักกองไว้เนาะเดี๋ยวหนูจะเดินทางไปหาพ่อปู่หนูก็ไม่รู้หรอกว่าพ่อปู่เนี่ยจะให้อะไรจะให้อะไรจะแบบมีอะไรหรือเปล่าที่จะพูดคุยด้วยที่ว่ารอ7 วันเนาะไปวันที่19นะพี่ๆโอเคไปเดี๋ยวขอตัวออกเดินทางเพื่อไปหาจุดที่พักก่อนนะทุกคน พี่ FC คงจำห้วยเถาวัลย์อาถรรพ์กันได้เนาะจุดที่คุณลุงสมหมายเคยอยู่ ลุงเนี่ยอยู่กับ แต่ก่อนนะลุงอยู่คนเดียว อยู่ที่ห้วยเถาวัลย์อาถรรพ์เนี่ยแหละ นอนตรงร่องห้วยร่องหินนี่เดี๋ยวหนูจะรอคุณลุงที่นี่เพราะว่าเคยเจอคุณลุงที่นี่นะก็ที่เนี่ยความอันตรายส่วนใหญ่จะเป็น ถ้าเป็นสัตว์ป่าจะเป็นหมูป่ามากกว่า แถวนี้จะมีหมูป่าที่ดุร้าย ตัวใหญ่ตัวเล็ก แล้วก็ถ้าอย่างอื่นน่าจะเป็นผี ไม่ใช่สมิงนะแต่เป็นผีอะพี่ๆแต่มาในรูปแบบมนุษย์นี่แหละจากที่เคยมาแล้วเห็นนะโอเคเดี๋ยวหนูนั่งแถวนี้เนาะตอนแรกหนูว่าจะจุดกองไฟนะแต่คิดไปคิดมาไม่จุดแล้วเพราะว่าไม่มียุงไม่มียุงเลยแล้วก็อากาศก็ไม่ได้หนาวขนาดนั้นนะพี่แค่เย็นๆนิดหน่อย เห็นอันนี้เดี๋ยวหนูเล่าให้ฟังคร่าวๆจากคลิปที่แล้วเนาะ คลิปที่แล้วเนี่ยหนูมาเจอกับคุณลุงสมหมายที่ป่าฝั่งนู้นนู่นน่ะ ลุงสมหมายพา เหมือน เพิ่งกลับมาจาก หมู่บ้านไซมอกลุงสมหมายมาบังเอิญเจอหนูพอดีแล้วลุงสมหมายก็บอกว่า เนี่ยเดี๋ยวครั้งหน้าจะเอาของมาให้ แล้วก็จะมากับภรรยาด้วย เราก็รอนะว่าไม่รู้ว่าจะ เจอหรือเปล่า ไม่รู้ว่าลุงสมหมายจะจำได้หรือเปล่าว่านัดหนูไว้วันนี้นะ แต่คุณลุงก็บอกว่าไปเจอกันที่ห้วยเถาวัลย์อาถรรพ์นะห้วยที่ว่าคุณลุงเคยอยู่แต่ก่อนนู่นเพราะว่า คุณลุงสมหมายมีโอกาสพาภรรยามาดูที่พักเก่าด้วยอะไรแบบนี้ค่ะก็เลยจะให้มาเจอที่นี่ อยากตื่นเต้นนะพี่ๆอยากเห็นหน้า ภรรยาของคุณลุงสมหมาย ก็ไม่รู้ว่าจะโพกหน้าโพกตาเหมือนกันกับ ชาวลับแลทั่วไปเหมือนกันไหมเนาะบางทีเราก็อยากเห็นหน้าเขาอยากให้ คนลับแลเขาเปิดหน้าให้เราดูเนาะไม่ว่าจะเป็นผู้นำพง รวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะพี่ๆถ้าลุงเท้าพ่อปู่ใครๆก็อยากเห็นหน้า แต่ทีนี้เนี่ยเหมือนกับว่า จากที่ได้ฟังพ่อปู่เคยพูดเล่าให้ฟังแต่ก่อนนะเนาะ พ่อปู่บอกว่า บุคคลที่เปิดเผยใบหน้าได้อะคือบุคคลที่สามารถไป เขาเรียกว่า เป็นมนุษย์ที่ไปอยู่ร่วมกับคนอื่นได้ด้วยอะไรเงี้ย แต่ถ้าหากเป็นชาวลับแลหรือ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นลูกค้าเทวดาอะไรที่แบบว่าต้อง ปิดบังใบหน้าเพราะว่า เขาเป็นคนบุคคลในที่ลับไม่ใช่บุคคลสาธารณะข้างนอกอะไรแบบเนี้ยแบบ หนูไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงนะจากที่พ่อครูเล่าให้ฟัง ทุกคนเดี๋ยวหนูอาจจะปิดกล้องไว้ก่อนเนาะ ถ้าคุณลุงมาค่อยถ่ายอีกทีนึงเนาะ ตอนนี้หนูรอเป็นระยะเวลาสักพักหนึ่งแล้วแหละ หนูว่าคุณลุงลืมแน่เลยพี่ๆ แต่ไม่น่านะ เออลืมหรือเปล่าเนาะลุงสมหมาย ลุงน่ารักมากเลยนะพี่ๆ รวมถึงคำพูดคำจาลุงน่ารัก แล้วก็ ลุงเป็นคนที่ซื่อสัตย์แล้วก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรแบบ เป็นคนที่ซื่อๆไม่มีอะไรปิดบัง แบบเหมือนเก็บความลับอะไรก็ไม่ได้อะไรเงี้ย ก็ต้องเอามาเล่าให้คนอื่นฟัง ไม่มีวี่แววว่าจะแต่ว่าเหมือนได้ยินเสียงฝั่งนู่นน่ะ เสียงคล้ายๆคนคุยกัน ไม่แน่ใจว่าใช่คุณลุงหรือเปล่า แต่ว่าไม่ได้เดินขึ้นไปนะ เพราะว่าเรานัดกันไว้จุดนี้ก็คือทางตรงนี้เนาะพี่ๆมันมีทางผ่าน เขาเรียกว่าทางไปห้วยเถาวัลย์อาถรรพ์เนี่ยคุณลุงให้มันนัดเจอตรงทางเพราะว่าจะได้หากันเจอง่ายๆก็เลยวันที่17มาแล้วเนาะ เออ เลยวันที่17มาแล้ววันนี้ก็วันที่18แล้ว ก็ ยินดีกับ PFC ที่ได้โชคจากเต่า รวมโดยประมาณ20กว่าคนนะคะพี่ๆที่ได้โชคนะเกินแหละหนูก็คิดว่าน่าจะมีคนที่ไม่ได้ทักมาบอกหนูด้วยหนูคิดว่าน่าจะมีคนได้โชคอยู่ส่วนคนไหนที่ได้ก็คอมเมนต์บอกนิดนึงนะคะพี่ๆจะหนูจะได้รู้จำนวนว่ามีใครได้โชคบ้างเผื่อคนอื่นๆเขามาเห็นเขาจะได้รู้จริงๆว่ามีคนได้โชคเนาะ จากที่แบบทักมาบอกหนูว่าได้โชคเนาะบางคนแบบร่วมทำบุญมา100 50 บาทอะไรอย่างเงี้ยเนาะจริงๆหนูไม่ได้เปิดรับทำบุญให้กับพ่อปู่นะพี่ๆแล้วแต่ประสงค์ของพี่ๆ FC ใครที่อยากทำบุญหนูแนะนำให้ไปแบบไปทำบุญกับวัดก็ได้เนาะพี่ๆตื่นเช้ามาทำบุญตักบาตรนึกถึงพ่อปู่แค่นี้ท่านก็ได้รับแล้วเนาะไม่ต้องโอนเงินมาให้ฝากหนูซื้อของหรอกเพราะว่าการที่ หนูรับไว้เนี่ยบางทีเนี่ยหนูก็ไม่ได้ว่างที่จะเอาของไปถวายท่านหนูจะอีก เขาเรียกว่าอะไรแบบ หนูก็เกรงว่าพี่ๆ FC จะรออย่างเงี้ยเนาะแบบใครที่รอไม่ได้อย่างเงี้ยหนูแนะนำนะให้ไปซื้อผลไม้ไปถวายวัดก็ได้ไปที่วัดก็ได้ทำบุญตักบาตรอะไรอย่างงี้ก็ได้พี่ได้รับเหมือนกันนะ ส่วนหนูเนี่ยหนูรับไว้ได้แต่แค่รอหนูแบบมีเวลาที่จะไป ซื้อของไปหาท่านเพราะบางทีหนูทำคลิปหนูไปที่อื่นด้วยเนาะไม่ได้ไปหาพ่อปู่อย่างเดียว มี แม่ซีฝากทุเรียนมาให้พ่อปู่ตอนนี้มันยังไม่สุกเดี๋ยวหนูรอทุเรียนสุกเดี๋ยวหนูจะเอาไปถวายให้นะ ได้โชคจากกระดองเต่ากันเนาะ ใต้กระดอง สามตัวตรง เยอะมากสามตัวตรงรู้สึกว่าประมาณ15คนได้สามตัวตรงนะส่วนใหญ่ส่วนแล้วก็เป็นอีกส่วนใหญ่ที่จะได้สองตัวแล้วก็สองตัวตัดอะไรเงี้ยโต๊ดอะไรเงี้ย <coughs> ก็ดีใจด้วยนะคะ ก็ขอให้ หนูต้องก่อนอื่นหนูต้องขอบคุณที่ศรัทธาในพ่อปู่เนาะ แล้วก็คนที่ศรัทธาเนี่ยมักจะได้โชคนะก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆพ่อปู่ท่านก็เมตตามากๆเลย แล้วก็มีพี่ซีอะไรนะได้เลข ตรงกับเลขวันเกิดตัวเองตรงกับบ้านเลขที่ตัวเอง บ้านได้เลขตรงกับผ้ายันที่เคยเช่าบูชาไปเยอะแยะเลยนะ หนูยังไม่ได้เอาเต่าให้กับคุณลุงสมหมายเลยนะพี่ๆเพราะว่า มาทีไรก็ลืมเอามาแล้วก็ไม่คิดว่าจะมาเจอคุณลุงเนาะพอวันไหนตั้งใจมาก็ลืมหยิบมา เดี๋ยวรอคุณลุงว่างนะให้ลุงไปเอาที่บ้านนะหนูเก็บไว้ให้ลุงตัวหนึ่ง ส่วนของผู้นำพงเนี่ยหนูให้ไปแล้วนะพี่ๆหนูให้ไปแล้วเพราะว่ามีสำรองการตกหล่นก็เลยเอาให้คุณลุงเอาให้ผู้นำพงไปแล้วที่ว่าท่านอยากได้ขนาดผู้นำพงยังอยากได้เนาะ ผู้นำพงแบบ ท่านนับถือพ่อปู่นะ ก็ถ้าคุณลุงยังไม่ออกมาจะกินขนม แล้วนะพี่ๆนี่
อ๋อเหรอ
เอ้า คุณลุงสวัสดีค่ะ
เออ
อ้าวแล้วไหนภรรยาลุงอ่ะ
เดี๋ยว หนูจะบอกว่าให้ลุงนั่งพักก่อน
ให้ลุงนั่งพักก่อน
เออลุงขอนั่งพักก่อน
อ่ะ ได้ค่ะลุงนั่งก่อน
เออ
เหนื่อยไหมล่ะลุง วันนี้ร้านหมูปิ้งไม่เปิดอดเลย
เหมือนรู้จะ รู้เนื้อแปะๆเหมือนรู้จะ ติดไข้จะ เมียรู้
อ๋อเมียลุงติด ไม่สบายเหรอคะลุง
ใช่ลุงจะบอกว่าเมียรู้ตอนนี้ไม่สบาย
อ้าว
แล้วลูก็เหมือนจะติดข้าลูเมียรู้มาด้วยเนี่ยอย่าเพิ่งเข้าใกล้รู้นะ ตอนนี้ที่จาดามาที่บอกว่าจะพาเมียมาหาอ๋อ
จำได้สิถึงมาเนี่ยลุง
ลุงขอโทษ
อ๋อลุงไม่ต้องไม่เป็นไรค่ะลุง
เมียลุงไม่สบายหนักเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลยค่ะลุงไม่เป็นไรไว้วันหลังก็ได้
อากาศเย็นหนาดูเมียลูก็เลยไม่สบาย
อากาศเย็นเหรอ
จะให้กินยาไปละ
แล้วตอนนี้เมียลุงอยู่ที่ไหนในเมืองลับแลหรือว่าอยู่ข้างนอก
อยู่ข้างนอกไม่ได้อยู่นะเหมือนลับแล
อ๋อแล้วไกลไหมอะคะลุง
ก็ไกลอยู่นั่นแหละ ลูกก็เลยออกมาบอกอ๋อก็กลัวออกตลอดนะ
อืม
ลูกขอโทษลูก
ไม่เป็นไรค่ะลุงไม่เป็นไรเลย
เมียรู้มาไม่ไหวจริงๆ
ไม่เป็นไรค่ะลุงเดี๋ยว
แล้วขอที่บอกว่าจะเอามาให้อ๋อใช่ไหม ตอนนี้ อย่าเอาออกมาไม่ได้นะ ลุงไม่อยากถือมา
อืม
ลุงไม่มีขอสามา
ไม่มีของใส่มา
มันอันตรายถ้าลุงเอาออกมา
อ๋อไม่เป็นไรค่ะลุงไม่เป็นไร เอาไว้วันหลังก็ได้ แล้วลุงกินอะไรมาหรือยังคะ
ลุงกินมาแล้วแหละ แต่ เมียลูกกินอะไรไม่ค่อยได้หรอกไปฆ่า
เป็นไข้หนักเลยเหรอคะลุง นั่งก่อนลุงนั่งก่อน
ลุงขอโทษจริงๆอ๋อลุง
อ๋อไม่เป็นไรลุง
ขอโทษจริงๆไปอย่างเงี้ยอ๋อ
ลุงไม่ต้องรู้สึก หืม
ไปกับลุงมา
วันนี้เลยเหรอ
ไปบ้านเมียลุง
โอ้ไปบ้านเมียลุงเลยเหรอ
ขออยู่ตรงที่บ้านเมียลุง
ของอยู่ที่บ้านเมียคุณลุง คุณลุงแล้วกลับมาตอ
ใส่กระเป๋ามา
นนี้บ่าย 2แล้วคุณลุงกว่าจะกลับมาอีกทีกี่โมงพอดีนัดกับพี่แฝดไว้ช่วงเย็นกลัวพี่แฝดเขาจะเป็นห่วงเดี๋ยวเขาตามหาหนูไม่เจอ
โอ้ เสียเวลาออกมาเลย
โอ้ไม่เป็นไรลุงไม่เสียเวลาเลยแค่ลุงออกมาหนูก็ดีใจแล้ว หนูกลัวว่าคุณลุงจะลืมตอนแรก
ขอที่ลุงบอกมันเยอะลุงเอามาไม่ไหวต้องใส่นู่นกระเป๋าออกมาได้
อืม งั้นเอางี้ไหมคุณลุงเอากระเป๋าหนูไปไหมล่ะ คุณลุงเอากระเป๋าหนูไปแล้วก็ เดี๋ยว หรือยังไงดีพรุ่งนี้หนูไปบ้านเมียคุณลุงไหมไปแต่เช้า
ได้ พรุ่งนี้ก็ได้
แล้วก็ เดี๋ยวเอายามาให้ด้วย
เดี๋ยวลุงออกมาละ
ได้ค่ะ
ไปบ้านเมียลุงแล้วก็เอาของกลับมาเลยนะ
แล้วลุงเดี๋ยวก็ดูทรงไม่สบายเนี่ยลุงก็ไม่
ลุงกินยาแล้วยาสมุนไพร
สมุนไพร
ลุงออกมา ลุง เหนื่อยแปะๆแล้วก็หนักหัวมาก
อืม ลุงกินขนมก่อน นี่ค่ะลุง
ขอบคุณมากอ๋อ
ค่ะ
รู้ได้ภาษาว่า
ได้พัก3 วัน
ที่มาโพให้พระ อยู่กับ เมียรูเตที่เลย แต่ไม่สบายงงเลย
อยู่
ไม่สบายอีก
ทำไมผู้นำพงให้หยุด3 วันนะคะลุง
ลูบอกว่าเมียไม่สบายด้วย
อ๋อ
เขาเลยให้พักก่อน โอ้ยเครียดมาก
อ๋อไม่ต้องเครียดคุณลุง เดี๋ยวหนูเอายามาให้
ของก็ไม่ได้เอามาให้เลย
ไม่เป็นไรลุงอย่าคิดมากนะ ไม่เป็นไรแค่มาเจอคุณลุงก็ดีใจ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เข้าไปแล้วกันนะ
ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้เข้าไปโอ้ย
แล้วก็ไปแล้วก็
คุณลุงเหมือนพรุ่งนี้จะไม่ได้พรุ่งนี้หนูมีนัดต้องไปหาพ่อปู่
อ๋อ
มะรืนเนาะลุง มะรืน
ได้ได้
เดี๋ยวดูก่อน
เมียลูอาจจะหายไข้แล้ว
เดี๋ยวดูก่อนนะ เดี๋ยวขอดูวันแป๊บหนึ่งโอเคค่ะพี่ๆเดี๋ยวหนูดูปฏิทินก่อน
ลูขอโทษจริงๆลูขอโทษจริงๆ
โอเค เดี๋ยว ปิดคลิปแค่นี้ก่อน <coughs> เดี๋ยวหนูเดินกลับบ้านก่อนเพราะว่า
ลูขอโทษนะ
ไม่เป็นไรค่ะลุง ไม่เป็นไรเลย
คน ที่ดูอ๋ออาจจะ รอดูหรือเปล่าไม่รู้
<laughs> ใช่ คนนี้รอดูแต่ว่าไม่เป็นไร รอได้ ไม่เป็นไรเลย เดี๋ยวหนูก็ไม่รู้ว่า ภรรยาคุณลุงจะชอบไหม เดี๋ยวหนูจะเอาชุด สวยๆมาให้อ่ะลุง
ได้ได้ได้
วันนี้คือหนูอยากมาดูหุ่นดูไซส์เขาก่อน
เขาจะ ตามลูมาดูแต่ลูมาหามา
จะตามลุงมาด้วยเหรอ โอเคไม่เป็นไร
เขาอยากเจอออกมาเลย
โอเคค่ะลุง
ไปลูไปส่งออกก่อน
อ๋อไม่เป็นไรลุงไม่สบายลุงกลับบ้านได้เลยไปดูแล
เราเอาไปส่งตรงนี้เอง
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวขอปิดคลิปไว้ก่อนนะ
อันตราย
ให้คุณลุงเดินทางกลับบ้านเนาะก็ไม่เป็นไรเนาะไว้วันหลังค่อยมาก็ได้นะ เดี๋ยวดูปฏิทินแป๊บนึงโอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน